สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ ตอนนี้คุณแม่มากราบรับไหว้คารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เกาะดอนสวรรค์นะคะ เอาบุญมาฝาก FC สายบุญนะคะ เกาะดอนสวรรค์เนี่ยเป็นเกาะศักดิ์สิทธิ์ของเราชาวจังหวัดสกลนคร ดูบรรยากาศนะคะ องค์พระพุทธรูปนะคะ องค์พระพุทธรูปอยู่ใน พระประธานแล้วก็โบสถ์แห่งนี้นะคะ เรียกว่าโบสถ์เนาะก็จะสวยงามมากนะคะ คุณแม่กราบไหว้คารวะแล้วเดี๋ยวยังไง FC สายบุญร่วมสาธุร่วมบุญร่วมกันนะคะ ร่วมบุญร่วมเกาะดอนสวรรค์เป็นเกาะศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นเกาะศักดิ์สิทธิ์ คุณพ่อกำลัง มีต้น พ่อ คุณพ่อกำลังทำบุญนะคะ คุณพ่อเอาเงินมาบริจาคตู้หน่อย เป็นโบสถ์ที่สวยงามมากนะคะ อยู่ในกลางเกาะนะคะ อยู่ในกลางเกาะศักดิ์สิทธิ์มาก ดอย มาจับนี่ไหม เกาะที่ศักดิ์สิทธิ์มาก โอเคแล้วคุณแม่ ก็ดูนี่นะ
โอเคค่ะ
นี่ผมใส่นี่คนเดียว
บรรยากาศดีลมดีนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะ พา FC นะคะ ไปเยี่ยมชมไปกราบนะคะ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ ที่นี่มีหมักปิ่นด้วย คุณพ่อจำหมักปิ่นปิ่นแล้ว นี่หมักปิ่นยังไงเต็มแดงเต็มต้น ยังไง นู่น พ่อจับโยนสิ จับโยนเหมือนเด็กๆสมัยก่อนนะ ใช่ จับดึก ฟู่คุณพ่อกำลังปิ่นหมักปิ่นจับหลายๆอันปิ่น เรียกว่าหมักปิ่นหมักปิ่น สวยมากเลยค่ะ หนัก แดงเต็มต้นคือหมักปิ่นแดงเต็มต้นคุณพ่อต้องเอาใหม่สิ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไม่มันต้องเป็นอันแห้ง
ตกใส่ดัง <laughs> ตกใส่ดังคุณพ่อนะคะ สวยมากเลยบนต้นมัน แดงแดงสวยมากเลย ค่ะบรรยากาศสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เราก็จะมาดูพระธาตุนะคะ พระธาตุโบราณนะคะ ศักดิ์สิทธิ์ในเกาะดอนสวรรค์นะคะ โอ้สวยงามมากเลยนะคะ สวยสวยนะคะ อันนี้เราพระธาตุอะไรคุณขวัญ
ก็พระธาตุ ที่สมัยก่อนก็เป็นยุค เขาเรียกว่ายุคโบราณของโบราณนะอันนี้เพิ่งมาตั้งนะเนี่ย
ค่ะ
ของ
คาถาปู่ใช่ไหม
ค่ะ
คาถาปู่ปู่สวรรค์ ปู่สวรรค์ณนาคราช
ค่ะ
ปู่สวรรค์นาคราช ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นโบราณ เป็นเหมือนกับ ศิลาแรงเนี่ยโบราณนะ
ศิลาแรงโบราณเนาะ
ค่ะที่เพิ่นเก็บเอาไว้
ศิลาแรงโบราณเก็บไว้เป็น
อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำ
บ่อน้ำ
บ่อน้ำที่สมัยก่อนก็เป็นแบบนี้แหละที่
เป็นบ่อน้ำ
ค่ะมีบ่อน้ำที่สมัยก่อนก็จะขาย ค่ะยังมีน้ำอยู่เลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะขึ้นไป
ค่ะ
โอ้เป็นบ่อน้ำ
ค่ะน้ำ
โอ้บ่อน้ำ
ใช่ค่ะ
เหมือนพระธาตุ
ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะเหมือนอยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ พ่อมาดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เหมือนกันโอ้มีน้ำเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นหินศิลาเนาะเป็นหินศิลาโบราณนะคะ หาดูได้ยากนะคะ จะดูได้ที่นี่ที่เดียวที่เกาะดอนสวรรค์นะคะ ที่เกาะดอนสวรรค์เท่านั้นนะคะ ที่เกาะดอนสวรรค์นะคะ ตอนนี้คุณแม่จะ นำพาท่านอันนี้ค่ะเป็น สถานที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะโอ้โห เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่มา เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ท่านนี้ก็มาถอดเสื้อไว้ในเรือลูก <laughs> มันจังเท่บ่ลูก มันจังเท่บ่ ธรรมดาเขาให้ถอดเก็บไว้แต่เขายันเอาแต่ว่ามันก็งามดีได้ลูก มันก็เท่ดีได้
เราบอกว่าใส่ลงไปเลยก็ได้จะได้อุ่นๆนะคะ
ลืมถอด
เออ ไม่มาใส่เลยมันจะได้ดูเท่เห็นไหมมันเท่ๆเห็นไหมดอยมาดูดิ คุณลูกเป็น TikTok คุณแม่เป็นยูทูบเบอร์ มีคนติดตามตอนนี้เราหัดให้คุณแม่ลง TikTok หน่อยเด้อ
คนดูคนเดียวเองเนี่ย
ก็คุณแม่ก็ดูคนเดียวไม่เป็นไร ค่อยๆไป วันไปเราไปเกาะดอนสวรรค์กัน เราไปไหว้เจ้า ปู่ย่าตะเคียนกัน วันก่อนคุณแม่ไป คุณแม่ไลฟ์สดนะ
ค่ะ
คุณแม่ก็เสี่ยงเซียมซี
ค่ะ
เบอร์ของคุณแม่เป็นเบอร์ได้เบอร์ 58 FC ฟัง
อืมค่ะ
FC ก็ไปซื้อเลขก็ได้
ถูกไหม
ศักดิ์สิทธิ์ เราไม่ได้ซื้อเพราะว่าเราไม่ค่อยได้นั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ ค่ะ ค่ะ
เข้าไปข้างในเลยค่ะแล้วก็ออกมาเดินชม
ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่มากนะคะต้นไม้ใหญ่มาก ต้นไม้ใหญ่สวยงามมากเป็น กอด 5 คน
เดี๋ ยวจะโอบให้ดูนะคะว่ากี่คนโอบ
ต้อง4 คนโอบนะคะ4 คนโอบหนึ่ง หนึ่งสี่คนโอบถึงจะได้นะคะ
มีต้นใหญ่ตรงนั้นนะคะ
ต้นใหญ่ที่สุด
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาเราไปเดินเลาะเราก็มาถ่ายรูปกันเนาะ
ค่ะแล้วค่อยมาถ่ายรูป
เราไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้จบก่อน
ค่ะให้จบก่อนแล้วก็
อาธูปประมาณแล้วใช่ไหมลูกธูปกับดอกไม้ เราไปไหว้ ปู่ย่าตะเคียนก่อนแล้วค่อยออกมาเดินเลาะเนาะ
ใช่ค่ะ
เดินเลาะเสร็จแล้วก็มากินข้าวกัน
ค่ะ
โอ้ดูต้นไม้ต้นนี้ไปโอบกัน
เนี่ยค่ะโอบ
4 คนโอบตัวนี้นะ
สี่คนห้าคนโอบได้ไหม หนึ่ง น่าจะสามสี่คนโอบ
ถ่ายรูปพ่อ ท่านได้ไปถ่ายรูปกันด้วยไหม
ค่ะ เรามาไหมลองมาโอบดูไหมมาโอบดูไหมคะ
ท่านได้ไปยืนถ่ายรูปกันนะ 4 คนโอบ
มาค่ะเฮียมาลองโอบดูสิ
4 คน
ลูกฝรั่ง
ลูกฝรั่งมา
ลิซ่ามา
ลิซ่ามา
ได้กี่คน
ลิซ่า
ลิซ่ามา
เอาดูดอยลองไปยืนดู
4 คนโอบ
อืม
ไปดอยโอบ4 คน5 คนต้นไม้นี่ใหญ่มาก โอบ อ่ะ โอ้ต้นไม้นี่ใหญ่มากสี่คน สี่คนโอบนะคะ สี่คนโอบถึงจะหุ้มนะคะ เห็นไหมก็มีคุณซันมีครูดอยนะคะ สี่คนพอดี ใหญ่มากสูงมากนะคะ ขวัญต้นนี้เป็นต้นผักกระโดนน้ำหรือเปล่าเนี่ย
คะ
นี่กระโดนน้ำที่กินได้หรือเปล่า
เป็นเหรอ
เนี่ย
โอ้ต้น
ต้นอะไร
ต้นกระโดนน้ำ
โอ้ต้นกระโดน
ใช่ค่ะแม่
กระโดนน้ำกินได้
กินได้
เราเก็บกินกับซุปบักมี่ได้ไหม
เม็ดผักกระเดา ผักกระโดน
เก็บกินกับซุปบักมี่ได้ไหม
ฮะ
มีซุปบักมี่มากินเก็บไปกินได้ไหม
ได้กินได้กินจุเนียนมา เนียนมะเขือเนียนมะมี่
เรากับข้าวเราไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ฮะ
เรากับข้าวเราไว้ตรงนี้ใช่ไหม เอ้เรากับข้าวเราเอามาหมดหรือเปล่าเนี่ยดอยก็ซื้อแม่ก็ซื้อเอามาหมดไหม
เอามาหมดอยู่นะแม่
เออ
เหรอ
เลาะกันบอกมาจังเลยบอก
ขับไปลอกก่อนค่อยมากิน
โค้งก่อนบอกกลับมาเลยบอก
ไปไหว้ปู่ย่าตะเคียนก่อน
เออ
เราก็นั่งกินอยู่นี่ก็ได้นะขวัญเนาะ
แล้วแต่ฝนตก
ฮะ
เรามานั่งกินอยู่นี่กัน
ได้ค่ะได้
ตารางเออ
ได้หมด แล้วกระถังขยะที่มีให้
เดินเดินลัดหรือว่าเดินอ้อมขับ
อันนี้
ไม่เราจะไปไหว้ปู่ย่าตะเคียนก่อนลูก
โอ้ตะเกียบต่างหากตัวนี้ต่างหากโอ้ โอ้ตะเกียบต่างหากโอ้ใช่ใช่ เกียบต่างหาก
ตอนนี้เรากำลัง มุ่งหน้าไปสู่ปู่ย่า ตะเคียนเนาะ
ค่ะปู่ย่าตะเคียนทองค่ะ
ปู่ย่าตะเคียนทอง วันก่อนคุณแม่มาไลฟ์สดนะคะมีรหัส ดูเซียมซีของคุณแม่นะคะ58ก็ถูกเลขไปนะคะ
แสดงว่าเพิ่นเอาหินมาวาง
อ่ะ อันนี้
เดินไม่ดีขาพลิกได้นะเนี่ย
แต่พอมามัน
เดินนั่นนั่นว่าเราบ่ทันขาดคำ
เออดีดี
เดินไม่ดีขาพลิกกันเนี่ย
แต่เขาเพิ่งทำเนาะ
เพราะอะไร
เพิ่งทำใหม่
เราจะหยุดตรงนี้ทำไมหยุดไม่ได้
ตรงกลางตรงนี้ตรงจุดนี้ตรงจุดนี้จุดที่จุด ตรงนั้นคือถ่ายรูปเออ
เหรอ
เออ
อ๋อตรงนี้ก็ถ่ายรูปเหรอ
เออตรงใต้คือถ่ายรูปตรงนี้จุดเออจุด
อัน นี้คือทางเดินนะคะทางเดินไป ไหว้นะคะ ปู่ย่าตะเคียนทองนะคะ
ไป
ทางเดินนะคะ ลึกนะคะ เข้าไปในป่าเลยนะคะ ก็ดอนสวรรค์นะคะ
ตรงนี้นะคะไหว้ปู่ย่าตะเคียน
ถึงแล้วค่ะ ปู่ย่าตะเคียนนะคะ ปู่ย่าตะเคียนนะคะ
ปู่ย่าตะเคียนค่ะ นะคะคณะ
เพิ่นพัฒนา
ค่ะ
พัฒนา
ท่าน
งามขึ้นหลายเนาะ
ค่ะท่านก็อัปเดตขึ้นมานะคะก็มีวางแผนนี้ให้มาจนถึงนี่เลยนะคะ
เออ แต่ก่อนรก
บางครั้งมาถูกช่วงฝนตกก็จะเฉอะแฉะนิดนึงแต่ถ้าเรามาช่วงมกราคมมามีนาเมษานี่ก็
ก็มีเวลาปรับปรุง
โอเค แต่ช่วงเช้าๆจะดีนะคะอากาศก็จะดีนะคะอากาศดีทั้งนี่เลยนะคะไม่ร้อน นะคะปู่ย่านะคะปู่ย่าตะเคียนทอง นะคะเนี่ยขออนุญาตไปไหว้ท่านก่อนนะคะ
ตัวนี้ปู่ย่าตะเคียนนะคะ ปู่ว่าย่าตะเคียนนะคะ คุณพ่อคุณซันคุณดอยพาลูกไปเราไปกราบไหว้ขอพร คุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อนคุ้มครอง ค่ะ
แล้วดอก
16ค่ะ16
คนละสามนะครับ
16 ล้าน
คน
16ดอก ไหว้16
คน
ไหว้คนละ16
คนละ16เลยเหรอ
ค่ะ
อืมมันบอกเลยโอเคครับ
16 ดอก
เอาเรือแล้วเพื่อนยกคนเนาะ
ตัวนี้ดีเนาะไม่ค่อยมีลม นะเสียงเซียมซีนะคะคุณแม่
ท่านชื่ออะไรนะครับ ทองศรี วิลาลัย ทองศรี
พ่อมา พ่อ
วิยานี
นะ
มีสอง
โอเค
อุ้ย
ไม่ใช่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 101
เออ
มาดอยเข้ามาไหว้แม่ขอพรขอพรขอลูกก็แน่
ไหว
9 10 11
มีทั้งข้างในด้วยลมเหมือนข้างนอก
4
ตึกก็สบาย
15 6คนละ16เอาด้วยเอาไปพี่ดู ได้ไหมเอาคนละ16เลย
ไม่เป็นไรไหวแล้ว
ไม่ว่าหรอกบอก
เอาไว้นั่งหน่อยที่
คนมีไฟแช็กหรือเปล่าครับ
นี่ไง นี่ไงเนี่ยเทียนตั้งอยู่นี่
เออโอเค
ลืมเสียงเซียมซี
เสียงเซียมซี
หอมหอมกลิ่นหอมกลิ่นอะไรเนี่ย
หอมกลิ่น
ใหม่เถอะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หอมกลิ่นไม่ใช่กลิ่นธูป เอากลิ่น เอาดอกไม้มาให้ดมหน่อย
อย่าดมดมไม่ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะคะ ไปเอาเลยค่ะเอาเลย
อืม
อิติบูชาจะมาโรคาสัมภะสโน อรหังสัมมาสัมพุทโธมามายะตังยันดียันวันไทยบรสีสวัสดีระโพนะโมพุทธายะอิติบูชาจะมาโรคาสัมภะสโน
เลขอย่างเนาะบัดนี้
อรหังสัมมาสัมพุทโธมามายะตังยันดีวันไทยบรสีสวัสดีระโพนะโมพุทธายะอิติบูชาจะมาโรคาสัมภะสโน อรหังสัมมาสัมพุทโธมามายะตังยันดีวันไทยบรสีสวัสดีระโพนะโมพุทธายะ สาธุมือมือพระกระบอกมาลูกพาหลานพาเพื่อน น้องสาวและลูกหลานมากราบไหว้คารวะ ปู่ย่านะคะปู่ย่าทุกคนขอท่านไปคุ้มครองปกปักรักษาพญานาค ในบรรดา
งดการโรยแป้งและขูดขีดต้นไม้เพื่อขอเลขเด็ด บอก
นี่ก็มาพากันลูกเท่านั้นเอง พากันลูก แล้วก็ตรงเอาแป้งไปลูบโคนเพิ่นหาเลข
ได้ ไว้เราแม่ไว้เลย
นั่นไงหลักฐานคาแป้ง
เอานี่แล้วเขาพากันมาลูก พากันมาลูกพาขาเลยชัดเจน
เดี๋ยวเจอกันนะพ่อขออนุญาต
เอาเลขเพื่อตัวที่เลขทำได้สองตัว
หอมแน่เลย
สี่แยก มารับแม่
เอ้ย อันนี้ เลขมันทางไม่เห็น
คุณแม่กำลังจะเสี่ยงเซียมซี
เลขอะไรทางนี้ไม่เห็นเลย
นี่ค่ะ
มีแต่ว่าไม่ใช่ ขีดนะ
เลข 34ค่ะ
เลขอะไร ฮะ
34ค่ะ
โอ้พี่เคยเห็นเลข 34
พาดี 34 34นะคะ
34 34
พลอยเกิดวันอะไร
34
เหรอ
เซียมซี
ขนลุกเว้ย
34แล้วเลขอะไรที่สวย
10 10 ค่ะ
ไม่ได้มันไม่ใช่กลิ่นธูปมันกลิ่นอะไรสักอย่าง
10
มันได้กลิ่นเหรอ
โอเค
เราเพิ่งได้กลิ่น
กลิ่นอะไรคะ
ไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ที่แม่ซื้อมาไม่ใช่กลิ่นธูปแต่ว่าเป็นกลิ่นเหมือนกับ
อ๋อ
กลิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายลูกคนมา
ไม้หอมอะไรสักอย่าง
ชื่นชมที่เรามากราบไหว้เพื่อน นะลูก มันเลยมากราบไหว้เพื่อนค่ะ มาชื่นชม
ที่สุด ปี 14ตอง ที่ต่อกลับวันที่เกิดขึ้น
ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนเดินไปเท่าไหร่ครับ
มันเอาก้มกราบแล้วบ่ลูก
กอดแล้วครับ
คะ
นี่ก็เลยเดินลัดเลย
ค่ะอันนี้ก็เดินลัดค่ะถ้าเราจะเริ่มเราต้องไปทางนู้น
โน้นโอ
แต่ถ้าจะเดินนี่คือลัดครึ่งทางแล้ว
แล้วคือเจอกันตรงกลางโอ
ค่ะก็จะเจอกัน
โอ้
เป็นทางลัด
คุณแม่เสี่ยงเซียมซีได้เลข10นะคะ
ค่ะไปต้น
คุณขวัญได้34ใช่ไหม
ได้34ค่ะ34ค่ะ
ของคุณแม่ได้10
ค่ะ34นะคะแน่นอน
10ก็เดือนวันเกิดคุณแม่เลย
ใช่ไหมคะ
ก็เดือนนี้วันเกิดวันที่10 ไง
อ๋อ ได้ 10
10
ได้เลยค่ะจัดไปค่ะ10กับ34นะคะ
คุณแม่เกิดวันที่10กุมภา
ค่ะ
คุณแม่มาเสี่ยงเซียมซี
ค่ะได้10อีก
ก็ได้10ค่ะเห็นไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะสุดยอดเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณแม่ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ